ปะ นะ get ไหมใคร get มากๆกดเก้าหน่อยค่ะปูก็จะดีใจมากที่เขาเลิกติดตามเราไป มาแล้วค่ะแม่ทุ่มนะคะสวัสดีค่ะ พอเขาไม่กดติดตามเราเท่ากับว่าเขาเป็นคนที่ไม่ใช่เป็นคนมาตัดสินคลิปของเราคนที่ตัดสินคลิปให้กับเรานะคะคือเอ้าพี่แต้มยังอยู่ใช่ไหมคะพี่แต้มอันนี้มาตอบคำถามพี่แต้มโดยเฉพาะเลยนะคะ คนที่ไม่มาติดตามเราก็คือคนที่ไม่มาตัดสินให้กับคลิปเรานั่นเองนะคะก็ดีพอเราเลิกติดตามเขาเขาเลิกติดตามเราคลิปของปูนะช่วงเนี้ยคลิปของปูขึ้นพันทุกอันเลยปกติจะมีแบบสี่ร้อย สองร้อยนะคะจากการที่เราไปกดหัวใจเอ้ไปกดเกี่ยวก้อยเพื่อนที่ที่มันไม่ใช่กลุ่มของเราตัดสินใจลบทิ้งหมดเลย นะคะแล้วพอเขารู้ว่าเราลบทิ้งเขาก็เลิกติดตามเราคนเหล่านั้นนะคะคลิปเหล่านั้นอ่ะเขาจะไม่เข้ามาอยู่ในสายตาเราเลยเขาก็ไม่มาทำร้ายคลิปเราด้วยเราก็ไม่ไปทำร้ายคลิปเขาด้วยนะคะปล่อยให้คลิปของเขาเนี่ยค่ะไปเจอกับคนที่ชอบคลิปของเขาจะดีกว่าสวัสดีค่ะคุณรุ่งนะคะสวัสดีค่ะคุณป้อมเนาะอันนี้เข้าใจเนาะใครเข้าใจกดเก้ามารัวๆเลยค่ะไม่ได้ห้ามให้คุณเกี่ยวก้อยเกี่ยวก้อยได้มันเป็นสิทธิ์ของคุณสวัสดีค่ะคุณปูและเพื่อนๆสวัสดีค่ะคุณมิสไทยรัตน์นะคะสวัสดีค่ะครูปูสวัสดีด้วยนะคะปูจำไม่ได้แล้วนะคะว่าชื่ออะไรแต่จำได้ว่าเคยเข้ามาเนี่ยอยู่สุพรรณบุรีเหมือนกันด้วย สวัสดีค่ะคุณป้อมนะคะสวัสดีคุณรุ่งด้วยนะคะพี่แต้มบอกว่าขอบคุณค่ะครูเกตมากนะคะไม่ต้องไปเกรงใจอะไรใดๆทั้งสิ้นคิดไว้เสมอว่าให้เราไปกดติดตามคอนเทนต์หรือคนที่เราชอบเพราะเมื่อคอนเทนต์ของเขาวิ่งลอยมาหน้าสายตาของเราเราจะดูคลิปของเขาโดยที่เราชอบเขาจริงๆเราก็จะให้คะแนนเขาจริงๆนะคะคุณทองทิพย์เออใช่จำได้แหละนะคะสวัสดีครับลุงมนสวัสดีค่ะลุงมนมาแล้วนะคะโอ้โชคดีค่ะที่ได้เข้ามาฟังมีฟังมีเขามากดให้ด้วยความเกรงใจก็เลยกดกลับเขาเยอะเลยนั่นแหละค่ะเราเราติดตามเขากลับอ่ะมันก็ได้ถ้าเกิดเราเป็นเพื่อนของเราแบบนี้โอเคเราเจอหน้าเขาแล้วโอ้อย่างนี้เพื่อนเราทำคลิปไว้เราไปดูของเขากดให้เขามันก็โอเคแต่แต่เราลองดูว่าเราเราไหวไหมกับการที่จะไปดูคลิปของคนอื่นที่มันไม่ไม่มีประโยชน์กับเรานะคะให้ผู้ติดตามเป็นออร์แกนิกดีกว่าใช่บางคนอ่ะ อยากได้ผู้ติดตามที่มันขึ้นเร็วๆแต่มันทำร้ายช่องของคุณในระยะยาว ในระยะยาวเลยจริงๆนะคะบางทีโอ้คุณมีโควต้าในการกด ติดตามได้ หนึ่งหมื่น ผู้ติดตามฉันขึ้นเร็วมาก หนึ่งหมื่น คนก็ใช่ไงก็คุณไปกดติดตามไปติดตามกลับแล้วหลังจาก ที่ชีวิตจริงคุณจบ ไอ้หนึ่งหมื่นคนที่คุณรับมาไม่ชอบคลิปคุณเลยคลิปคุณจะต่ำเตี้ยเรี่ยดินช่องของคุณจะเริ่มจะไม่โตเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าคลิปของคุณมันไม่ได้ขึ้นไปอยู่ for you ไม่ได้ไปเจอผู้คนใหม่ๆเลยเจอแต่ผู้คนที่เป็นเก่าๆที่คอยดักขาเราอยู่อะ ช่องของเราอาจจะมีผู้ติดตามเข้ามาน้อยนิดกระจิตริดมากถ้าคลิปของเรามันไม่ได้ดีจริงๆโอเคไหมคะในเรื่องของการเกี่ยวก้อยนะคะเราเกรงใจเขาก็จริงแต่ว่าเขาถ้าเกิดเขากดติดตามเราด้วยเขาชอบคอนเทนต์ของเราโอเค นะคะให้เขาติดตามไปเพราะเขาชอบคอนเทนต์เราส่วนเราไปชอบคอนเทนต์ของคนอื่นเราก็ไปกดติดตามเราจะได้ไม่ต้องทำร้ายเขาเขาไม่ต้องทำร้ายเรานะคะ get เนาะ get นะคะ วันนี้มีอะไรที่จะถามเพิ่มไหมเมื่อกี้มีคำถามค้างไว้อ๋อมีมีปุ่มไลค์เราไม่กล้าไลค์นะคะ ขอเป็นแค่อีกหนึ่งคำถามนะคะหนึ่งเรื่องหรือมีใครจะถามเพิ่มเติมเมื่อกี้ที่ถามไว้ว่ามี กดปุ่มไลฟ์แล้ว อะไรนะเอ่อไม่กล้าไลฟ์ยังอยู่ไหมคะหรือว่าใครอยากรู้คำถามนี้นะคะ ถามมาได้หรือว่าใครอยากรู้คำถามอื่นนะคะเจ้าของคำถามไม่อยู่แล้วหรือเปล่านะคะ คอมเมนต์ถามมาถ้าไม่มีคอมเมนต์ถามมาจะตอบคำถามนี้นะคะแล้วจะไปแล้วเพราะว่า จะไปเตรียมตัวสอนใช่ค่ะนะคะมีใครที่แบบว่ามีปุ่มไลฟ์แล้วไม่กล้าขึ้นมาไลฟ์บ้าง เออไม่กล้าขึ้นมาไลฟ์บ้าง มิกกี้มีคนถามเรื่องไมค์ใช่ไหมคุณยุ้ยอยู่ไหมคะถามเรื่องไมค์เดี๋ยวจะเอาให้ดูอันนี้เป็นของ ของพี่แหวว present ไปแล้วปูใช้ของนี้ครูโจบอกว่าจะไปเกี่ยวก้อยเพื่อนตลอดค่ะ ครูโจจะบอกว่าให้ไปเกี่ยวอ่าก็เกี่ยวก้อยได้นะคะมันไม่ผิดแต่อย่างที่ปูบอกมันมันเป็นแบบนี้อัลกอริทึมมันเป็นแบบนี้แล้วถ้าสมมุติว่าเราไปเกี่ยวก้อยครบ หนึ่งหมื่น แล้วคนที่ หนึ่งหมื่นหนึ่ง คนน่ะ เราจะไปเกี่ยวก้อยที่ไหนอันนี้แล้วแต่นานาจิตตังและแต่เหตุผลของแต่ละคนนะคะสัญญาว่าถ้ามีปุ่มไลฟ์แล้วจะไลฟ์แน่นอนค่ะเยี่ยมมากนะคะคุณยุ้ยสวัสดีค่ะคุณจินะคะมีค่ะ อ่ะมีใครอยากถามอะไรไหมคะหรือถ้าไม่ถามปูจะพูดถึงเรื่องว่ามีปุ่มไลฟ์แล้วไม่กล้าไลฟ์ทำยังไงดีเออทำยังไงดี อยากไลฟ์ได้เหมือนคนอื่นแต่ไม่กล้าไลฟ์เลยทำยังไงดี นะคะ รอรอคำตอบ ถ้าไม่มีเดี๋ยวจะเรื่องสุดท้ายเนาะรู้สึกว่าเหนื่อยเหนื่อยในการพูดแหละ ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วไงทุกคน เก็บพลังไว้สอนต่ออีกสี่วัน อีกพรุ่งนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงเลยเป็นกำลังใจให้ปูหน่อยเร็วขอเลขแปดหน่อยสงสารครูจังให้สุดๆนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณเวสป้าทำไงคะใช่ค่ะนะคะคุณ เค เอ็ม หรือเปล่าที่ถามปูมาเมื่อกี้นี้ ตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่สิบเจ็ดคนนะคะ แปดแปดแปดนะคะให้กำลังใจหน่อยเร็วแปดแปดแปดนะคะ อยากนอนเร็วแต่ยังไม่ได้เตรียมข้อมูลอะไรเลยสวัสดีค่ะคุณออยนะคะ อ่ะแปดแปดแปดขอบคุณนะคะระหว่างรอคำถามไม่ใช่อะไรหลอกล่อให้ทุกคนกดกด กดเลขให้ คุณตุ๊กนะคะแปดแปดแปดอ่ะขอบคุณค่ะทีนี้งั้นขอพูดในเรื่องของการไลฟ์นะคะไม่กล้าขึ้นไลฟ์ทำยังไงดีคุณต้องมองด้วยว่า รู้สึกว่าครูปูน่าจะนอน กินไม่เป็นเวลาเนี่ยใช่ประมาณนั้น ประมาณจริงๆก็คือจริงๆอยากนอนแต่เร็วแต่ทุกวันก็คือจะนอนนอนสักเที่ยงคืนตีหนึ่งอย่างเงี้ยมันทำให้รู้สึกอ่อนเพลียลงคลิปช่วงไหนดีคะ สู้ๆนะคะครูปูที่เก่งอ่ะจะเอาเรื่องไลฟ์หรือว่าลงคลิปช่วงเวลาไหนดีขอสองคำถามนี้ใครอยากรู้เรื่องไลฟ์นะคะไม่กล้าขึ้นไลฟ์ทำยังไงกดหนึ่งใครอยากรู้เรื่องว่าเราจะลงคลิปเวลาไหนดีกดสองอ่ะเอาเป็นคะแนนเอกฉันท์ยังไม่รู้ว่าจะไลฟ์เรื่องอะไรเลยค่ะคุณจงนะคะ เดี๋ยวดูคุณจงสีดูคุณจงสีอุ้ยหนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพัน หนึ่งจุดหนึ่ง เค แล้วนะคะ ข้อสองใช่ไหมอ่ะข้อสองข้อหนึ่งครูปูทุ่มเทมากๆในการให้ความรู้ใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมก่อนนะคะหนึ่งบวกสองขอข้อเดียวนะคะขอข้อเดียวขอข้อเดียวก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาใหม่สัญญาว่าจะมาทุกวันจะพยายามถ้าสภาพร่างไหวเพราะปูรู้เลยว่าเวลาสอนในเรื่องที่ตัวเองไม่ถนัดอ่ะมันต้องเตรียมข้อมูลเยอะไงคะ ไม่ถนัดแบบเหมือนสอน TikTok เหมือนสอนการตัดต่ออย่างเงี้ยเรื่องนั้นอะเราเราถนัดไงแต่เรื่องนี้เราไม่ถนัดมากเพราะฉะนั้นเราต้องมีข้อมูลชัดเจนไล่หนึ่งสองสามให้เขามีการเตรียมตัวดีค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยเอ่อรู้สึกว่าข้อ มันพอๆกันอีกแล้วสอง สอง สอง หนึ่ง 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 สอง สาม หนึ่ง เหมือนหนึ่งจะมากกว่าขึ้นไลฟ์ยังไงนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพูดเรื่องการขึ้นไลฟ์แล้วกัน ขึ้นไลฟ์นะคะไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรอันนี้แหละเป็นสิ่งที่มีนักเรียน ส่วนตัวนะคะยุ้ยว่าสองมากกว่าสองใช่ไหมสุขภาพรักษาสุขภาพก่อนค่ะ เพราะถ้าเกิดพูดพูดพูดทั้งสองข้อมันจะยาวเป็นชั่วโมงอีกแน่เลยเพราะว่าเป็นชั่วโมงเดี๋ยวปูจะไม่ได้พักปูจะไม่ได้เตรียมข้อมูลเดี๋ยวจะนอนดึกอีกนะคะงั้นขอพูดเรื่องไลฟ์แล้วกันเอาเรื่องอะไรดี <laughs> เลือกไม่ถูกเลยเลือกไม่ถูกจริงๆเอาไงดี สองเยอะกว่าใช่ไหม มีใครนับให้ปูหน่อยนะคะสองบวกหนึ่งไม่ไหวแล้วนะคะสองบวกหนึ่งขอข้อเดียวใครช่วยนับให้ปูหน่อยเร็วคุณยุ้ยนับให้หน่อยได้ไหมคะ อ่ะคุณยุ้ยนับให้ปูหน่อยถ้างั้นนับให้หน่อยสวัสดีค่ะคุณเวมมาแล้วนะคะมาตอนปูจะจบแล้ว ไหนใครช่วยนับหน่อยสิรวมคะแนนสิคะว่าตอนนี้อะไรมากกว่าครูถ้าเหนื่อยก็พักเถอะค่ะติดไว้ก่อนได้อยากเล่าอยากเล่าสองเยอะกว่าอ่ะสองเยอะกว่าแป๊บค่ะนะคะพี่แต้มบอกว่าสองเยอะกว่างั้นเอาสองแล้วกันนะคะเอาสองแล้วกันเรื่องไลฟ์เดี๋ยวเอาไว้พรุ่งนี้เนาะเอาไว้พรุ่งนี้ คือ เวลาที่เราจะลงคลิปวิดีโอให้เรามองว่านะคะ ผู้ติดตามของเราเขาออนไลน์เยอะช่วงเวลาไหนให้เราลงคลิปนะคะใช่ค่ะสองโอเคงั้นเป็นข้อสองให้เราลงคลิปเวลาที่มีผู้ติดตามอยู่เยอะนะคะเพราะว่าเวลาที่ TikTok เขาทำอัลกอริทึมลงคลิปลงไปปึ้งนะคะเสร็จแล้วนะคะ พอผ่านอัลกอริทึมว่าของเราผิดของเราถูกแค่ไหนอะไรแบบนี้นะคะ ถ้ามันผ่านสวัสดีค่ะคุณหยกเขาก็จะส่งคลิปของเราไปให้ผู้ติดตามเราดูก่อนถูกไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าผู้ติดตามของเราอยู่ตอนนั้นเยอะคะแนนในการที่จะได้ในคลิปมันก็มีโอกาสที่จะมีเยอะมากกว่าถูกไหมคะสวัสดีค่ะครูปูคนสวยสู้ๆค่ะเพิ่งเสร็จงานโอเคได้ค่ะคุณเรมก็ยุ่งเนาะยุ่งเหมือนกันนะคะขอบคุณสำหรับไมค์นะคะไม่ได้ไปติดตามดูดูคุณเวมเลยนะคะ มัวแต่ทำคลิปบ้าง เตรียมสอนบ้างไลฟ์บ้างนะคะมีเรียนด้วยนะปูไปเรียนเพิ่มด้วยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ TikTok นะคะก็จะวุ่นวายในในนั่นเรื่องพวกนี้ซึ่งถ้าทุกคนอยากเอาจริงเอาจังคุณก็ต้องไปเรียนเพิ่มด้วยเอ่อไปศึกษาเพิ่มแล้วก็ทำคลิปลงสม่ำเสมอด้วยนะคะทีนี้ หลายๆคนก็จะบอกว่าการที่เราลงคลิปก็ลงเช้ากลางวันเย็นเพราะว่าแต่ละคนน่ะเขาว่างกันตอนนั้นนึกออกไหมคะโอเคอันนั้นอ่ะปูเข้าใจครูปูสอนดีทุกวันเลยค่ะขอบคุณค่ะคุณเวม เอ่อเขาก็จะว่างตอนนั้นเขาก็จะมาดูเวลาคลิปของเราแต่ถ้าเราทำช่องที่มันนี้จริงๆที่ผู้ติดตามของเราไม่ได้ออนไลน์อยู่ตรงช่วงนั้นนะคะเอ่อเวลาทำคลิปของเรามันอาจจะไม่ตรงกลุ่มก็ได้เพราะฉะนั้นให้เราไปวิเคราะห์ดูว่ากลุ่มผู้ติดตามของเราเขาออนไลน์อยู่ช่วงไหนก็ให้ไป ลงคลิปช่วงนั้นซึ่ง ใน TikTok เขามีให้เราวิเคราะห์อยู่แล้วถูกไหมว่าผู้ติดตามของเราออนไลน์ที่ช่วงไหนมากที่สุดสวัสดีค่ะคุณ วาย สอง ไอ เก้า เอ็น หนึ่ง นะคะ การวิเคราะห์ก็คือให้เราไปที่หน้าแรกของเรานะคะเดี๋ยวจะพาไปดู แต่ละคนน่ะผู้ติดตามจะไม่เหมือนกันถูกไหมออนไลน์มากสุดไม่เหมือนกันเอามาตัดสินกันไม่ได้ให้คุณนึกภาพแบบนี้ค่ะถ้าสมมุติคุณเป็นแม่ค้าขายปลานะคะแม่ค้าขายปลา คุณจะต้องไปตั้งขายปลาเวลาไหน ก็ต้องไปตั้งขายปลาเวลาที่คนอยากซื้อปลาเข้ามาก็อาจจะเป็นเวลาเช้าตีสี่ตีห้าคุณถึงจะขายปลาได้แต่ถ้าคุณเป็นแม่ค้าขายปลาแล้วคุณมาตั้งขายตอนเที่ยง คนซื้อปลาเขาจะมาซื้อปลาคุณไหมคะ อ่ะถ้าเขามาซื้อ คนขายปลาไอ้คนซื้อปลาเขาชอบมาซื้อตอนตีสี่ตีห้านะคะแต่คุณเอาปลามาตั้งขายตอนเที่ยงคุณจะขายปลาได้เยอะไหมถ้าใครบอกว่าขายปลาได้เยอะกดหนึ่งนะคะขายได้เยอะกดหนึ่งขายขายไม่ได้นะคะขายได้น้อยกดศูนย์นะคะเทียบดูกับคลิปของเราเหมือนกันเพราะคลิปของเรามันก็คือเป็น สินค้าที่เราจะเอามาเสนอขายให้กับเขาถูกไหมคะ อ่านะคะถ้าขายไม่ได้ ให้กดศูนย์ขออนุญาตออกก่อนนะคะศูนย์ได้ค่ะนะคะคุณคุณอะไรเอ่ย ที โอ เอ็ม นะคะคุณตำพรหรือเปล่าปูอ่านภาษาอังกฤษแบบนี้ไม่ค่อยออก พอจะนึกภาพออกไหมคะทุกคนใครพอจะนึกภาพออกแล้วว่าเวลาการลงคลิปของเรามันต้องลงไปในทิศทางไหนใครนึกออกแล้วโอ้คุณทุ่ม ขออภัยนะคะขออภัย คุณทุมพรเออพอพูดอย่างนี้ปุ๊บปูก็อ่านได้เลยนะคะขออภัยนะคะ บางทีบางคนก็จำง่ายๆบางบางคนปูก็จำเขาไม่ค่อยได้ต้องขออภัยด้วยค่ะห้ามโกรธกันเนาะเก็ตไหมคะใครพอจะนึกภาพออกแล้วว่าเราควรที่จะลงคลิปเวลาไหน นะคะ ใครพอจะเก็ตแล้วกดแปดให้ปูหน่อยนะคะเดี๋ยวจะไปพาทุกคนไปดูว่าเวลาที่ผู้ติดตามของเรานะคะเขาจะออนไลน์อยู่ตอนไหนเดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ สวัสดีค่ะคุณสวรรค์ใครพอจะมองภาพออกนะคะกดแปดใครยังมองภาพไม่ออกนะคะกดศูนย์มาได้เลยนะคะถ้ามองภาพออกแล้วปูจะบอกไม่ได้ว่าเวลาตอนเช้านะคะซึ่งถ้าเวลาตอนเช้าคนของคุณไม่ออนไลน์ก็ไม่ควรลงนะคะไม่ควรลง อ่ะน่าจะพอจะพอจะนึกภาพออกนะคะคุณอลิตเติ้ลใช่ไหมคะบอกว่าไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจตรงไหนฝากคอมเมนต์มาด้วยปูจะได้อธิบายถูกเพราะว่าอธิบายตั้งแต่เริ่มต้นนะคะจะไม่ไหวเนาะ วิธีการดูนะคะว่าช่องของเรา มีผู้ติดตามเอาไม่ใช่สิผู้ติดตามของช่องของเราเขามีเยอะตอนไหนช่วงไหนมาที่หน้าแรกของ TikTok ของเราแบบนี้นะคะเสร็จแล้วกดไปที่ขีดสามขีดเขาเรียกว่าปุ่มไปหน้าการตั้งค่านะคะจิ้มเข้าไปขีดสามขีดมุมขวาบน จะเข้ามาที่หน้าของการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะคะ เลือกไปที่เครื่องมือผู้สร้าง อ่าเครื่องมือผู้สร้างตรงนี้นะคะสวัสดีค่ะคุณน้องแล้วก็เลือกไปที่การวิเคราะห์
สัญญาไม่เป็นสัญญา
อ่าเลือกไปที่การวิเคราะห์นะคะ เสร็จแล้ว ให้คุณกดไปที่ผู้ติดตามเนี่ยแหละ TikTok เขาจะวิเคราะห์ให้กับเราเลยว่าผู้ติดตามของเรานะคะสวัสดีค่ะนะคะ คุณน้องนะคะผู้ติดตามของเราเขาออนไลน์มากสุด ตอนกี่โมงเห็นไหมของปูเป็นแบบนี้ของทุกคนอาจจะไม่เหมือนปูก็ได้ของปูนะคะจะมีคนไทยดูอยู่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็มีคนลาวดูอยู่ สามเปอร์เซ็นต์ และเวลาที่เขาออนไลน์มากที่สุดคือช่วงเวลาสองทุ่มนะคะ สองทุ่มออนไลน์มากที่สุดอยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อย นะคะ เจ็ดพันหกร้อย คนเห็นไหม ถ้าเราเอาสินค้าของเราไปเสนอขายตอนที่มีคนออนไลน์เยอะๆแบบนี้ นั่นหมายความว่ามีคนเดินผ่านไปผ่านมาเห็นสินค้าของเราเยอะถูกไหมคะจริงไหมคะใครว่าจริงกดหนึ่งใครว่าไม่จริงกดศูนย์เนี่ยเวลาตีสามตีสี่ มีคนออนไลน์น้อยนะคะมีคนออนไลน์น้อยขอบคุณค่ะไม่เคยกดไปดูเลยเดี๋ยวจะไปกดดูนะคะให้เราไปกดดูก่อนคือให้เราลงก่อนหน้านั้นสักหน่อยหนึ่งก็ยังดีนะคะสักหน่อยหนึ่งก็ยังดี แต่เท่าที่ปูสังเกตนะคะ เท่าที่ปูสังเกตก็คือปูลงสักประมาณเที่ยงคืนยอดมันก็จะวิ่งไป แล้วมันก็จะมามีเพิ่มขึ้นช่วงเวลาตอนเช้ากลางวันอะไรแบบนี้ด้วยนะคะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคอนเทนต์ของเรามันดีแค่ไหนถ้าคอนเทนต์ของเรามันดีนะคะเอ่อก็ ก็อาจจะมีกระเตื้องขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ถ้าคอนเทนต์ของเราไม่ดีมันจะแป๊กตายอยู่นะตอนนั้นเลยนะคะตายอยู่นะตอนที่ลงเลยอย่างของปูเงี้ยพอปูลงเที่ยงคืนคอนเทนต์ของปูมันจะมีเขาเรียกอะไรยอดวิ่งไปเรื่อยๆตอนเช้าก็จะมีมากขึ้นเมื่อเวลาที่มันค้างอยู่แล้วมันมีคนที่มาดูขึ้นเรื่อยๆค่ะเขาก็จะให้คะแนนเพิ่มมากขึ้นมันก็มีเขาเรียกอะไรนะ เข้าใจแล้วค่ะครูปูโอเคเยี่ยมมากนะคะพอเขาเรียกอะไรนะพอมีคนมาดู ชอบเขาก็กดหัวใจให้มากขึ้นคะแนนมันก็จะขยับขึ้นไปอีกแบบนี้เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่คอนเทนต์แล้วก็ผู้ติดตามของเราด้วยถ้าผู้ติดตามของเรามันไม่ใช่กลุ่มของเราเลยอะลงเวลาที่เขา ตอนที่เขาออนไลน์เยอะๆอะ คลิปของเราอะมันก็มียอดวิวตายแป๊กอยู่แค่นั้นเพราะมันมันตายตั้งแต่ผู้ติดตามของเรามันไม่ยอมให้คะแนนเราแล้วนะคะเท่าที่ปูสังเกตนะตอนนี้ ปูดูแล้วอ่ะผู้ติดตามของปูมีแต่กลุ่มเป้าหมายของปูทั้งนั้นเพราะฉะนั้นพอปูลงเขาเห็นคลิปใช่ไหม เขาเห็นคลิปคือหมายความว่าผู้ติดตามของปู เป็นผู้ติดตามที่เป็นผู้เล่น TikTok มือใหม่เขาอาจจะออนไลน์ทั่วทั้งวันเลยอะไรเงี้ยมีการถูกใจคลิปเรามันก็กระเตื้องขึ้นไปเรื่อยๆมันก็เลยทำให้มียอดวิวขยับไปเรื่อยๆนะคะแต่มันจะขยับ ยอดวิวสูงมากๆก็ช่วงเวลาที่เขาออนไลน์เยอะๆนั่นแหละ get นะคะใคร get กดเก้าให้ปูหน่อยเร็ว get ทุกเรื่องไม่ใช่อะไร get ทุกเรื่องต้องอย่างนี้ get ทุกเรื่อง นะคะใคร get ทุกเรื่องกดเก้าเดี๋ยวจะไปแล้วสองสามทุ่มครึ่งแล้วนะคะ พี่แอดมินมีคนคิดถึงด้วยบอกพี่แอดมินไปไหน พี่แอดมินช่วงนี้ไม่ทำอะไรเลยนะคะคลิปเคิร์ฟไม่ทำช่วงนี้กำลังแบบว่างานเข้ารุมเรามากๆในเรื่องของการไปดูไปดูเซิร์ฟเวอร์ไปดูกล้องวงจรปิดอะไรของเขาแบบนี้ค่ะก็เลยไม่ค่อยได้ลงคอนเทนต์เนาะอ่ะทุกคนกดเก้านะคะแล้วก็ ใครคนไหนนะคะที่เป็นมือใหม่จริงๆแล้วไม่อยากหลงทาง เยอะมากอย่างที่ปูหลงทางมาสนใจอยากจะเรียนกับปูนะคะก็ไปจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์เพื่อที่จะมาเรียนได้เลยมีรุ่นสองนะคะกำลังเปิดรุ่นสองแล้วมีคนลงทะเบียนเรียนแล้วอย่างอย่างคุณน้ำยังไม่ได้ดึงเข้ากลุ่มนะคะก็ลงทะเบียนเรียนมาแล้วนะคะใครสนใจอยากจะลงทะเบียนเรียนกับปูนะคะเรียนกับปูสองวันนะคะเรียนสองวันเลยเอ่อวันที่สิบแปด สิบเก้าวันเสาร์อาทิตย์ขอบคุณสำหรับข้อมูลยินดีค่ะยินดีมากๆนะคะอยากได้อะไรที่มันเป็นแบบว่าครั้งเดียวจบเลยนะคะมาลงเรียนกับปูได้เลยนะคะจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ใครยังไม่เคยจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ไม่จำเป็นต้องของปูก็ได้นะคะจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ของคนอื่นก็ได้อันนี้สอนเรื่องการจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะถ้าสนใจจะเรียนก็มาที่หน้าแรกของปูมันจะมีตรงนี้ค่ะ เห็นไหมที่เป็นรูป รูปอะไรนะ ลูกโซ่อะไรตรงนี้ค่ะตรงด้านล่างตรงโปรไฟล์ค่ะจิ้มเข้าไปแบบนี้ค่ะ เขาจะพาเราเข้ามาที่หน้านี้เห็นไหม Linktree แบบนี้จิ้มเข้าไปที่คอร์สเรียน TikTok มือใหม่วันที่ สิบแปด สิบเก้า ห้าร้อยเก้าสิบ บาทใครสนใจจะเรียนก็จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์อันนี้ได้เลยหรืออยากจะเข้าไปดูเอ่อ YouTube ของปูก็จิ้มเข้าไปดูได้ Facebook ก็ได้มีบางคนจิ้มไปที่ Facebook ไปถามข้อมูลเพิ่มเติมกับปูก็มีนะคะใครอยากเรียนมาลงทะเบียนเรียนได้เลยเดี๋ยวจะสอนแบบตั้งแต่เริ่มต้นไม่ให้คุณหลงทางได้เลยหรือถ้าใครไม่สะดวกเรียนคุณก็มาเรียนกับปูในไลฟ์ได้เลยโอเคไหมคะ get เนาะ get หมดแล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นวันนี้ปูไปแล้วค่ะ
กับข้าวกับพ่อนะหิว
โอเคได้เวลาเริ่มเรียนกี่โมงคะเริ่มเรียนปูสอน เอ่อบ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นนะทุกวันเลยทำงานก่อนนะคะได้ค่ะคุณคุณปรินนะคะใช่ไหมเอ่ยถ้าปูจำจำไม่ผิดนะคะ ทีนี้ ถ้าใครลงเรียนแล้วเรียบร้อยแล้วอาจจะเรียนไม่ทันหรืออะไรแบบนี้นะคะ จะให้ดูย้อนหลังได้นะคะเพราะว่ารุ่นหนึ่งก็บางคนติดภารกิจลงเรียนแล้วก็ไม่อยากจะให้เสียเงินฟรีๆก็ให้ดูย้อนหลังได้นะคะเพราะว่าบางคอร์สปูเคยเข้าไปดูแล้วมันดูย้อนหลังไม่ได้เราก็เสียดายเนาะแล้วบางทีเวลาเราไม่มีบ้างติดภารกิจบ้างก็เข้าใจก็เลยตัดสินใจว่าโอเคให้ดูย้อนหลังได้นะคะจะได้เอาไปทบทวนแล้วก็เข้าใจอัลกอริทึมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกอะไรอัลกอริทึมการส่งคลิปวิดีโอเขาส่งยังไงการตั้งชื่อยังไงเอ่อเลือกผู้ติดตามยังไงบ้างนะคะแล้วก็มีสอนตัดต่อให้ด้วยสำหรับเอามาใช้ในในคลิปของเราแล้วก็สอนการใช้เครื่องมือใน TikTok เพราะว่าถ้าเกิดมือใหม่จริงๆนะคะขอบคุณสำหรับข้อมูล ข้อมูลดีๆครูปูนะคะได้เลยค่ะคุณ เค เอ็ม สองศูนย์หนึ่งสองสองศูนย์นะคะนี่แหละค่ะก็จะสอนพวกนี้ให้กับคุณเป็นทางลัดเลยคุณก็จะรู้ในเรื่องของ TikTok ภายในสองวันแล้วก็เอามาลงมือทำได้โดยที่ ไม่ต้องลองผิดลองถูกแล้วเสียเวลาแบบกับแบบแบบปูเนี่ยค่ะที่เอามาเล่านี่คือเป็นส่วนหนึ่งของการรู้ในเรื่องของ TikTok นะคะแล้วก็ที่กล้าที่จะเปิดคอร์สเพราะว่าเอ่อ ปูอยู่ในกลุ่มของแอดมินของ TikTok ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่ปูติดปัญหาตรงไหนหรือเอ่อ นักเรียนติดปัญหาตรงไหนปูก็จะไปถามเพิ่มเติมถ้าปูตอบไม่ได้นะคะสวัสดีค่ะคุณออยนะคะคุณออยเอ่อไม่ได้ทักทายกันเลยนะคะสวัสดีด้วยเนาะเนี่ยที่อยากจะสอนมือใหม่อยากสอนมือใหม่จริงๆเพราะมือใหม่อ่ะจะได้รู้ว่าคุณควรจะต้องตั้งชื่อช่องยังไงจะต้องตั้งยังไงให้มันสื่อความหมายแล้วไปทำยังไงได้บ้างที่ คนจะรู้จักเราเยอะๆแบบนี้ค่ะเพราะปูเคยผ่านกับการที่มียอดวิวเก้ามาจากช่องเดิมนี้เลยนะคะช่องเนี้ยเคยผ่านมรสุมมาก่อนนั่นก็คือมรสุมอะไรมรสุมที่มันผิดกฎ เอ็น อาร์ สวัสดีค่ะครูนะคะคุณนาลีนะคะพอมันผ่าน เอ็น อาร์ มาแล้ว มันผ่านมรสุมมาเยอะไงมีประสบการณ์มาเยอะเพราะฉะนั้นก็จะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังคุณจะได้ไม่ต้องไปผ่านมรสุมตรงนั้นอย่างโค้ชชัญญาที่ที่เรียนกับปูค่ะ แกเก่งมากนะคะสวัสดีค่ะครูปูสวัสดีด้วยนะคะคุณ วี เอฟ เอ็กซ์ อ๋อคิเนมาเตอร์นะคะใครเอ่ยนะคะคุณ วี เอฟ เอ็กซ์ อ๋อ อ่าพี่สุวิทย์นะคะพี่สุวิทย์มาใหม่จ้าคุณอาลีได้ค่ะคุณอาลีกดติดตามปูไว้นะคะแล้วเดี๋ยวปูจะ เขาเรียกอะไรนะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ TikTok เนี่ยไปเรื่อยๆนะคะนั่นแหละ มีผลลัพธ์แล้วไงโค้ชชัญญาเป็นโค้ชที่ให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับตัวเลขนะคะซึ่งปูมองแล้วว่า เป็นคนมีของแต่ยอดวิวอะทุกคลิปของแกอะเป็นร้อยคลิปเลยนะคะมียอดวิวอยู่ร้อยกว่าซึ่งมันมันเป็นไปไม่ได้ที่คอนเทนต์น่าสนใจขนาดนั้นแล้วทำไมอยู่ที่แค่ร้อยกว่านะคะเขาก็เข้ามาเรียนกับปูพอเรียนเสร็จแล้ว โค้ชก็เลยไปตั้งช่องใหม่ตอนนี้ยอดวิวอยู่ที่ห้าร้อย หกร้อยทุกคลิปแล้วนะคะเมื่อที่เมื่อไหร่ที่มันมียอดวิว เอายอดผู้ติดตามตอนนี้อยู่แค่ยี่สิบเจ็ดคนนะคะมีแค่ยี่สิบเจ็ดคน ฟังค่ะครูปูค่ะฟังสนุกไม่เบื่อโอเคนะคะถ้าชอบมาฟังกันทุกวันนะคะถ้าชอบมาฟังกันทุกวัน จะได้มาเป็นกำลังใจกันมาเป็นคะแนนไลฟ์ให้กันด้วยนะคะ เนี่ยแหละภูมิใจนำเสนอครูปูโพสต์ story คนกดใจมีผลต่อคะแนนไหมคะ story มันเหมือนเป็นการโฆษณาช่องของเรามากกว่านะคะเพราะว่าพอจบแล้ว story ก็จะหายไปถูกไหมคะอันนี้ปูยังไม่ได้ดูนะว่า story มีผลอะไรกับช่องเราบ้างหัวใจมันจะไปบวกหรือเปล่าเพราะว่าหัวใจของปูมันเยอะแล้วไงมันมันดูเป็นเป็นย่อยๆสิบ ยี่สิบไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นอันนี้ปูไม่แน่ใจอาจจะต้องไปถาม พี่แอดมินในใน TikTok แต่ว่าพี่แอดมินเขาก็เขาบอกว่ามันเป็นฟีเจอร์ใหม่เขาก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเขาก็เลยยังไม่ confirm มาสักเท่าไหร่นะคะ อ่ะนั่นแหละ จะ present โค้ชชัญญาคือดีใจกับแกที่แกสามารถเอาของของแกมาปล่อยออกได้แล้วนะคะ ก็เลยอยากจะให้ทุกคนไม่หลงทางเพราะว่าโค้ชชัญญาแกก็หลงทางเหมือนปูเลยหลงมาปีกว่าซึ่งแทนที่โค้ชชัญญาจะปังได้แล้วอะแต่ไม่ปังแกก็มาลงเรียนกับปูเมื่อวันพุธที่แล้วนะคะลองเข้าไปดูได้เลยนะคะมีหลักฐานให้ดู ปูแบบเข้าไปนี่ปูกรี๊ดเลยว่าเออมีคนมีคนทำสิ่งที่ปูสอนไปแล้วเขาเอาไปทำแล้วประสบความสำเร็จนะคะแล้วประเด็นคือปูเป็นแฟนคลับโค้ชชัญญาด้วยไงนะคะแล้วเราก็มาเจอกันในนี้นะคะ ก็เขาเรียกอะไรเวลาที่เสียไปปีกว่ามันจบโดยเรียนแค่วันเดียวแต่ว่าต้องตั้งใจด้วยนะคะขอที่ถ้าใครจะจะเรียนขอคุณแบบตั้งใจอยากจะไปจริงๆไม่ใช่ว่าเอ่อพอเรียนเสร็จแล้วไม่ตั้งใจไม่ เขาเรียกอะไรนะ เรียนเพื่อให้เข้าไปเรียนเฉยๆอันนี้คุณก็ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยค่ะโค้ชชัญญา ทำมาปีปีปีเราไม่รู้อะเนี่ยคลิปเยอะมากนะคะทุกคลิปของแกมียอดวิวอยู่ที่ร้อยกว่าสี่สิบก็มีเห็นไหมคะเนี่ย อันนี้ก่อนที่จะมาเรียนกับปู ทำมาตั้งแต่ปีสองพันสิบ สองพันยี่สิบนะคะหนึ่งปีมียอดวิวเนี่ยเห็นไหมคลิปโคตรเยอะเลย และเขาก็หลงทางเหมือนปูแบบนี้แหละที่ปูอยากสอนให้เขาไม่หลงทางเหมือนเหมือนกับปูนะตอนนี้นะคะมีผู้ติดตามสามสิบสามคนแต่ยอดวิวช่องใหม่ที่หลังจากเรียนกับปูนะคะ เนี่ยหกร้อยกว่านะคะซึ่งเขามาถูกทางแล้วเพราะเขามีของนะคะเนี่ยหกร้อยกว่าแต่ละคลิปสวยงามเพราะว่าปูจัดระเบียบให้เขาแล้วเรียบร้อยโอเคนะคะถ้าใครสนใจอยากจะไปมาเรียนด้วยแล้วอยากจะเอาจริงเอาจังคืออยากจะให้เฉพาะคนที่เอาจริงเอาจังเท่านั้นนะคะเอ่อคิดว่ารุ่นสองเนี่ยเปิดแล้วก็น่าจะ อีกนานกว่าจะเปิดรุ่นต่อไปเนาะ ถ้าใครไม่อยากหลงทางใครอยากเอาจริงเอาจังแล้วอยากจะไปให้มันถูกทางนะคะก็มาลงเรียนกับปูได้หรือนะคะถ้าคุณ สามารถหาความรู้นะคะ ถ้าเปิดช่องใหม่ใช้คลิปเดิมได้ไหมไม่แนะนำนะคะไม่แนะนำไม่แนะนำเลย เพราะว่ากลัวว่าเขาจะจับว่าไปเอาไปเอาลิขสิทธิ์ของคนอื่นมาอะไรประมาณนี้นะคะโอเค เพราะฉะนั้นใครอยากเรียนก็ไปกดจิ้มจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์สอนแล้วนะคะว่าทำยังไงแล้วในสองวันนี้มีสอนทำลิงก์แบบเมื่อกี้ให้ด้วยนะคะอุ้ยสวัสดีค่ะครูแอมนะคะวันพุธที่แล้วใช่ไหมที่ปูสอนออนไลน์สอนคอร์สรุ่นที่หนึ่งเนี่ยแหละครูแอมก็อยู่นะคะเอ่อเอาบรรยากาศในห้องเรียนมาฝากนะคะครูแอมให้ให้ของขวัญเพียบเลยนะคะอยากไปดูครูแอมไลฟ์สดจังเลยแต่ไม่ได้มีโอกาสช่วงนี้ยุ่งๆนะคะครูแอมปูจะลงไลฟ์แล้วค่ะนะคะปูจะลงไลฟ์แล้วครูแอมมาช้าเพราะฉะนั้นไปวิ่งรอบสนามสิบรอบนะคะสิบรอบเลยในฐานะที่มาช้าไม่รู้ว่าครูแอมได้ยินหรือเปล่า อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นด้วยวันที่แบบปูไลฟ์สดในห้องเรียนเพราะว่าเลิกเลิกเรียนสี่ทุ่มจริงๆอ่ะตั้งใจว่าจะเรียนกันห้า ห้าชั่วโมงแต่เรียนไปเรียนมาเลยเถิดไปถึงสี่ทุ่มตั้งแต่บ่ายโมงถึงสี่ทุ่มนะคะสวัสดีค่ะคุณไอแอมใช่หรือเปล่า ขอใจให้แล้วนะคะอ้อคุณมารวยมาแล้วนะคะเจ็ดร้อยยี่สิบห้าดวงนะคะ โอเคงั้นวันนี้ปูไปแล้วครูแอมไม่ยอมตอบปูเลยปูไปแล้วนะคะสวัสดีขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่มาเป็นคะแนนไลฟ์ให้กับปูนะคะขอบคุณสำหรับการเคาะใจนะคะการคอมเมนต์การแชร์ให้กับปูด้วยสำหรับใครที่จะขึ้นมาไลฟ์แบบนี้นะคะให้คุณนะคะ ทำยังไงก็ได้นะคะพูดยังไงก็ได้อันนี้ให้เคล็ดลับก่อนที่จะไปนะคะ ขอบคุณค่ะโอเคขอบคุณนะคะอ่ะคุณน้องคุณน้องส่งการบ้านหรือยังนะคะคุณน้องส่งการบ้านในในคอร์สหรือยังค่ะขอให้ส่งด้วยนะเพื่อเพื่อเป็นการกระตุ้นช่องของเรานะคะคุณแก้วบอกว่า love love ค่ะครูนะคะคุณคุณไอแอมเหรอคะ นะให้ดอกกุหลาบมาขอบคุณมากๆนะคะเคล็ดลับก่อนที่จะไปนะคะส่งแล้วจ้านะคะเดี๋ยวปูไปตรวจนะคะเดี๋ยวจะไปตรวจหลังจากหลังจากไลฟ์เสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปตรวจหลังจากนั้นก็เดี๋ยวจะ ไปทำไปเตรียมการสอนของพรุ่งนี้นะคะขอบคุณดอกกุหลาบด้วยนะคะมาจิกกันนะณไลฟ์เลยทันที เวลาที่คุณจะขึ้นไลฟ์ให้เคล็ดลับหนึ่งอันคือทำยังไงก็ได้นะคะให้มีคนแชร์ไลฟ์เราออกไปนะคะให้มีคน แชร์ไลฟ์เราออกไป เราจะได้คะแนนไลฟ์มากขึ้นคนที่เขาเข้ามาดูในไลฟ์ของเราอะค่ะ เอ่อก็จะมีเข้ามามากขึ้นและที่สำคัญนะคะลูกเพิ่งหลับนะคะ โอเคได้เลยครูปูจะไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้เนาะถ้าสภาพร่างไหวนะคะถ้าสภาพร่างไหว เสร็จแล้วเราให้ให้เขาช่วยแชร์ออกไปสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคอนเทนต์ที่เราจะมาพูดในไลฟ์นะคะจะต้องน่าสนใจด้วยคนเขาถึงจะอยู่ดูกับเรานะคะคุณยุ้ยบอกว่าสวัสดีค่ะฝันดีค่ะโอเคไปแล้วนะคะขอบคุณมากนะคะฝันดีค่ะทุกคนเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะ อ่าคุณนาลีบอกว่าขอบคุณจ้าฝันดีค่ะครูได้ค่ะคุณนาลีฝันดีทุกคนด้วยนะคะ